อุปกรณ์เจ๋งๆสำหรับคนชอบถ่ายรูปนะครับ ขาตั้งกล้องติดตามใบหน้า อัตโนมัติ P02 ผมก็ไม่ใช่นักรีวิวอะไรหรอกครับ พอดี ชอบถ่ายรูป เห็นเขามีคนซื้อมาใช้ก็เลยลอง ชอบลองครับ เดี๋ยวผมจะ ให้เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับ ว่ามันทำงานยังไง เอารีวิวแบบบ้านๆเลยครับ พูดแบบเรียวๆไปเลย เดี๋ยวดูอุปกรณ์ข้างในที่เขาให้มา 1 2 3 4 4นี่คือคู่มือ นะครับ เดี๋ยวมาดูเลยนะครับ ลองดู เราไม่ใช่นักรีวิวครับ แต่เราชอบซื้อของ ชอบดูรีวิวชาวบ้านแล้วก็ไปซื้อของมาอ่ะ ตรงนี้ขามันฐานมันนะครับเอาขันไปละ มีอะไรมาให้บ้าง ในตัวของเขาเองเนี่ยเขามีรีโมทมา เดี๋ยวแกะดูดีกว่า รีโมทนี้ไว้ต่อกับ โทรศัพท์เรานะครับ แต่ตัวรีโมทเนี่ยไม่ใช่ แบบชาร์จนะครับ เป็นแบบน่าจะแบบเปลี่ยนถ่าน ตรงนี้ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ เพราะว่า เราจะต้องไปเสียเงินซื้ออีกนะครับ ถ้าถ่านมันหมด ไอตัวสายชาร์จที่ให้มาคือชาร์จไอตัวเนี้ย ตัวเครื่องมันเนี่ย ชาร์จด้านนี้นะครับ เป็น Type C USB Type C อ่ะติดไปก่อน เรายังไม่ได้ใช้ ปึ๊บ ในตัวเขาเนี่ยเขาจะมีเลนส์ด้วย ตรงด้านนี้ก็จะมีรูป คือถ้าปรับเลนส์เนี่ยสามารถขยับได้ ถ้าปรับ ตรงมาคือเรานั่ง ใช้ตัวเนี้ยเวลาเราถ่ายก็คือนั่งปรับเลนส์ลงมา แต่เวลาเรายืนให้เราปรับขึ้นไปอย่างนี้ ปรับขึ้นอย่างนี้ เพื่อที่เลนส์มันจะโฟกัสหน้าเราได้ อ่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นปุ่มปิดเปิดนะครับ กดค้างไว้ประมาณ2วินาที ลองเลยปึ๊บ ด้านซ้ายจะเป็นรูปมือ ด้านขวาเป็นรูป เหมือนวงกลมหมุน360องศานะครับ เดี๋ยวมาดูขาเขา สามารถจับโทรศัพท์ได้ทั้งแนวตั้งและก็แนวนอนนะครับ ดูแข็งแรง ขาของอุปกรณ์เนี่ยสามารถขยับขึ้นสูงต่ำได้อิสระเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ปึ๊บ ลองใช้ดูสิ มันจะติดตามจริงวะ กดค้างไว้ประมาณ2วินาที ให้เขาจำใบหน้าเราก่อน นะ จำใบหน้าแล้วเขาก็จะหมุน ตามเรา เห็นไหมครับ วิธีจะหยุดก็คือ เราก็ยกมือเหมือนห้ามครับ บอกห้ามเหมือนอย่างเงี้ย ยกมืออย่างเงี้ย ปึ๊บ เขาก็จะหยุดตามละ เห็นไหมครับ ไม่หมุนตามเราแล้วนะครับ พอเราจะให้ทำงาน เราก็ทำเหมือนโอเคอย่างเงี้ยครับ โอเค ปึ๊บ อ้าว ทำดีครับ เริ่มขยับแล้วครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ขยับปึ๊บ ตามละ ใช้งานง่ายแฮะ ใช้งานง่าย แล้วก็ ไอตัวปุ่มนี้นะครับ คือมันจะหมุน 360 องศา ปึ๊บ เนี่ยครับ ก็คือใช้เวลาแบบ เราจะเก็บวิวโดยรอบๆ เราไม่ต้องไปเดินหมุนตัวนะครับ ใช้ขาตั้งกล้อง ตัวเนี้ยหมุนเลย มันจะหมุนมันไปเรื่อยนะครับ ตามเข็มนาฬิกา เมื่อเราจะหยุด เราจะไม่ใช้งาน เราก็กดอีกครั้งหนึ่ง ปึ๊บ แต่ถ้าจะให้หมุนไปอีกทวนเข็มนาฬิกาก็กด ปุ่มเดิมนะครับ ปุ่มกลมตรงนี้2ครั้ง ใช้งานง่ายดีฮะ พอเราจะให้มันหยุดทำงานเราก็กดปึ๊บ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ขยับได้ แต่เวลาเรายืน ถ้าเวลาเรายืน เราก็ปรับเลนส์เนี่ยขึ้น ให้มันหงายขึ้น ให้มันแหงนเลนส์ขึ้นหน่อย เพราะมันจะต้องจับใบหน้าเรา ปึ๊บ โอเคนะครับ ปึ๊บ ปรับอย่างนี้ ตัวเนี้ยก็ไปต่อกับขาตั้งกล้องได้ ขาตั้งกล้องตัวอื่นได้ ที่แบบเราต้องการแบบยาวๆใช่ไหม แล้วก็มาใส่ตรงนี้ได้เลย สะดวกครับ ไอเทมเจ๋งดี อย่างเงี้ยครับ อย่างนี้ได้ ผมว่าใช้งานสะดวกดีนะครับ แต่ยังไม่ได้ลองไปใช้งานจริงนะ พอได้ของมาก็เลยมาลอง ลงให้เพื่อนๆได้ดูครับ เผื่อใครที่ชอบถ่ายรูป บางทีก็ไปคนเดียว ใช้ตัวเนี้ย หมุนติดเวลาถ่ายรูปนะฮะ เหมือนมีคนถ่ายรูปให้เราเลย ลองดูครับเพื่อนๆ ราคาไม่แพงครับผม ลองดูลองดู คนที่ชอบรีวิว คนที่ชอบถ่ายวิว คนที่ชอบทำคลิป เป็นอุปกรณ์เสริมที่เป็นเครื่องทุ่นแรงที่ช่วยเพื่อนๆได้ดีเลยแหละ ผมเห็นเขารีวิวมาผมก็เลยลองสั่งมาดูครับ แต่ผมรีวิวสินค้าไม่เป็นเหมือนชาวบ้านเขาแล้วครับ ผมก็เอาเรียวๆอย่างเงี้ยครับ โอเคครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับ